เอาปรบมือดังต้อนรับไปแล้วโอ้โห สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ พี่พงษ์นะครับ และน้องๆนักแสดงทุกท่านเลยนะครับ ทุกคนมีสายสะพายมาเหมือนเรียนจบจริง ๆ ด้วย เหมือนมีตำแหน่งนะฮะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตถามพี่พงษ์ก่อนละกัน ผู้กำกับคนเก่งของเรานะครับ ถามนิดนึงครับ คอนเซปต์เรียนจบแต่รักไม่จบมันยังไงครับพี่ครับ
ก็จริงๆจริงๆอะครับมันเป็นหนังที่เล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าชอบผู้หญิงคนเนี้ยมาตั้งแต่เรียนไปยันแบบตอนที่ทำงานแล้วครับก็ยังมีโอกาสกลับมาเจอเขาอยู่เรื่อยๆแล้วเหมือน
เออ
move on ไม่ได้สักทีอะครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อ
ครับ
OMG ครับซึ่งย่อมาจาก Oh My Girl
อ่า
ไม่ใช่ Oh My God หรือว่าไม่ใช่การอุทานตกใจ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
ครับ
get แล้วก็คือ Oh My Girl ก็คือหมายถึงนางเอก ผู้หญิงที่เขารักตั้งแต่สมัยเรียน เรียนก็จบแล้ว แต่ก็ยังรักอยู่ยังชอบอยู่ จนไปทำงานก็ยังรักอยู่ก็เลยเป็น Oh My Girl อย่างงี้
ครับ
ครับครับครับพี่พี่ตอบสั้นมากเลยนะฮะอันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ของเรานะครับ เรียนจบแต่ว่ารักไม่จบครับ ทีนี้ครับนักแสดงทุกท่านครับ ทุกคนมีสายสะพายแล้วเท่าที่ดูแล้วก็แต่ละคนข้อความไม่เหมือนกัน เพราะนั้นมันก็จะมีความหมายของแต่ละคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเรียกชื่อใครให้คนนั้นอธิบายทั้งสายสะพายของตัวเอง แล้วก็คอนเซปต์ของเราเนาะอ่ะเริ่มต้นที่สกายก่อนเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ของผมเป็นเอ่อ Congrats Sad Boy คอยเธอเสมอครับ
อ่า มันยังไงฮะ
อ่า ก็อย่างที่พี่พงษ์เล่าไปเมื่อกี้ครับ ตัวกายที่ผมได้รับเล่นนะครับ ก็จะเป็นคนที่อ่าชอบจูน
ครับ
แล้วก็พยายามจะหาวิธีที่จะแบบ move on ออกไปจากวงกลมของจูนเนี่ยให้ได้แต่มันทำไม่ได้สักที
เออ ฮะ
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของ move on
อ๋อ
Sad Boy รอคอยเธอเสมอครับ
เป็น sad boy ไม่ว่ายังไงก็ยังคอย เธอเปลี่ยนแฟนไปแล้วก็ยังคอย
ใช่ครับ
ว่างั้นเถอะ
ใช่แต่ว่าจะรอหรือว่าจะแบบมีท่าทีที่เปลี่ยนไปจะพุ่งชนหรือเปล่าเนี่ยต้องไปรอติดตามในหนังครับ
อ่า วันนี้ใครมีบัตรแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่ายินดีด้วยจริงๆ ก่อนที่พรุ่งนี้จะเข้าทุกโรงภาพยนตร์นะครับอ้าวจูเน่ครับยังไงครับ
ค่ะเอ่อจูเน่นะคะเป็น Congrats Cute Girl Cute ใจอะค่ะ
อื
ก็
ม
ในบทในในเรื่องนี้นะคะ บทที่เน่ได้รับเป็นจูนนะคะ จูนก็เป็นเอ่อเด็กสาวมหาลัยที่อาจจะมีหน้าตาแล้วเป็นภาพลักษณ์ที่ดูน่ารัก ดูเป็นที่นิยมเป็นเป็นดาวคณะ
ฮะ
เป็นลีดมหาลัยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็เป็นภาพลักษณ์ที่คนอาจจะมองว่าจูนแบบเออน่ารัก
เออ
แต่จริงๆ แล้วอยากจะบอกว่าจูนก็ยังมีอีกหลาย ๆ มุมค่ะ ที่เป็นคน sensitive มากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปติดตามในหนังค่ะมีให้รับชมอีกมากมาย
อืม อ่า ครับ แต่ว่าเรายืนประกบคู่ด้วยขวาสกาย ซ้ายพีทพัชระ พีทครับ ยังไงครับ สายสะพายเรา คอนเซปต์คุณยังไงครับ
ของผมคือ Perfect Man แฟนแห่งชาติครับผม
โอ้ยยังไงครับมันยังไงครับ
คือในเรื่องเนี่ยผมจะเป็นเอ่อแฟนจูนนะครับที่จริงจังมากๆอ่าก็เหมือนจะมาเป็นคู่ปรับของไอ้แซดบอยเนี่ยครับผมก็ต้องมาดูในหนังนะฮะว่ามันจะชนะผมได้ไหมหรือว่าผมจะชนะแบบขาดลอย
เออ ฮะฮะ โอ้โหแต่คุณ perfect man เลยนะคุณเขียนมาเขาไม่น่าเขา
อ่า ใช่
sad boy เขาจะสู้ perfect man นี่มันดูต่างชั้นเหมือนกันนะ
ต้องดูในหนังถึงจะรู้อ่า
เออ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 อ่ะรอติดตามนะครับ
ครับผม
พลอยหอวังครับยังไงครับของคุณ
ของพลอยเป็นพี่สาวสายสั่งสอน
สายสั่งสอนคุณยืนกับน้องคุณแล้ว
ใช่
เออ
<laughs>
คุณยืนกับน้องคุณแล้ว
เป็นพี่สาวคนโต เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพยายามสอนน้องว่าเออเจอผู้หญิงต้องทำยังไงต้องจีบยังไงต้องอะไรก็คือเป็นสายสั่งสอนอะตลอดอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ เออ คือโซนนั้นคือโซนครอบครัวเรา
ครอบครัวค่ะ
ไอ้นี่โดดมาหนึ่งพนอเป็นผู้ชายคนเดียวเราเป็นพี่เราเลยต้องสั่งสอนหน่อย
เออ ใช่ ต้องสั่งสอนหน่อยเพราะว่ามันไม่รู้เรื่องเลย
อ่า โอ้ไม่รู้ต้องทำไงแล้วเราเป็นผู้หญิงด้วย
เออ ใช่
อ่าต่อมา
คนโต
ต่อมาคนที่สองนะครับใช่ไหมฮะ ครับเออน้องเหมยครับน้องเหมยยังไงครับ
ค่ะเป็น แต่พี่สาวสายซ้ำวงเล็บเติมค่ะ
ครับซ้ำเติมว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อันนั้นเขาสั่งสอนเราซ้ำเติม
ค่ะก็เขาสอนไปแล้วแล้วก็ซ้
ครับเออดูครอบครอบครัวคุณดูมีความสุขดีสนุกสนานกันดี enjoy ดีคนหนึงก็สั่งสอนอีกคนเอาพลาดมาซ้ำเติมไปอ่าแล้วแล้วยังไงครับคนเล็กนะปันปันยียีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นน้องสาว สายแซะจังหวะค่ะ
แซะจังหวะ <laughs> แซะจังหวะนี่หมายความว่า
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นน้องสาวที่จุกจิกกับเฮียกายประมาณหนึ่งค่ะ เพราะว่าเฮียกายไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
อ๋อ
ก็เลยแบบแซะแซะ
เฮียกายไม่ค่อยจะรู้เรื่องนี่หมายความว่าไงครับ
หมายความ
อ๋อกัดฮะ <laughs> เออพี่ก็หัวเราะตามน้องไปด้วยเลยเออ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 พี่ก็เลยไม่รู้เรื่องด้วยเลย <laughs> เออนะฮะอันนี้คือครอบครัวเรา
ใช่
สี่พี่น้องเอออ่ะมา
ใช่
part ฝั่งนี้บ้างเพื่อนพระเอกบ้างดีกว่านะฮะน้องตาน้องตายังไงครับ
ฮัลโหลครับผมก็เล่นเป็นเอ่อ เพื่อนสายปลอบครับผม
สายสายปลอบ
สายปลอบปลอบโยนอ่อนโยนน่ารัก
อ่า
ใช่ครับก็เหมือนกับเราก็เป็นเพื่อนของสกายในเรื่องครับก็คือเราก็จะไปอยู่กับเขาตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะอกหักไม่ว่าเขาจะหิวข้าวเขาจะ in love เขาจะทำอะไรก็ตามเราก็จะไปคอยอยู่เขาแบบ
ฮะ
เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร support คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ
เออเออเออ โอ้สายซับด้วย
ใช่แต่ว่าสุดท้ายต้องไปดูว่ามันจะซับให้ดีขึ้นหรือแย่ลงก็อีกเรื่องหนึ่ง
เสียมด้วยไหมเสียมด้วยไหม
เอาทุกอย่างครับผม
เอาทุกอย่างเลยนะทั้งซับทั้งเสียมแล้วปอบด้วย
ใช่ เอาทุก
นะฮะเอาคนต่อมาฮะไมเคิลไมเคิล ครับผมอ่า โอ้ให้ไมค์กันเป็นสื่อมวลชนเลย <laughs> ยิงให้ยับเลยครับผมไมเคิลครับยังไงครับคอนคอนเซปต์เรา
ผมก็เป็นเพื่อนสายปาดครับผม
ฮะ
ถ้าเข้าไปดูก็จะเห็นว่าผมปาดเร็วปาดไวปาดเนียนแค่ไหน
ปาดเร็วปาดไวปาดเนียนด้วย
ครับผม ใช่ ปาด โดยที่ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่า เพื่อนผมเนี่ยชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
อ๋อ
แต่ว่าผมไวกว่า
ครับ
ครับ แล้วด้วยความที่ผู้หญิงคงสะดุดตาผมก่อนที่จะสะดุดตาสกาย
โอ้โห ครับครับ
ครับผม
เออผมชอบประโยคนี้เป็นเพราะผู้หญิงเขาสะดุดตาผมก่อนแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมชอบนะ
ครับผมใช่
เออมันก็เลยปาดไวไปนิดนึง
ครับ
อ่าต้องรอไปดูในภาพยนตร์นะครับสุดท้ายครับน้องเล็กครับยังไงครับ
เออเล็กเป็นเพื่อนจูนในเรื่อง
ครับเพื่อนนางเอก
ใช่ก็เราเป็นสาย support ฝั่งจูนค่ะ
สาย support
และก็ซับน้ำตาไปด้วย
โอ้โหเขาเจ็บมาเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราอยากให้เพื่อนแบบว่า support ให้เพื่อนเจอเพื่อนแบบคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเกิดเวลาเจออะไรที่ไม่ดีเราก็คอยซับน้ำตาให้
ฮะ คุณพูดแล้วทำผมคิดเลยอยากให้เขาเจอคนดีๆแล้วพีทพัชระไม่ดีตรงไหน
เออรอไปดูในหนังดีกว่า
<laughs> เออเอาแล้วคนที่รออีกคนนึงก็สกายด้วยนะฮะอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะนั้นก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้อย่าลืมฮะคุณอยู่ทีมใครเลือกให้ดีหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นนะทีมคนรอคอยทีมคนคิ้วสุดฮอตนะฮะทีมแฟนแสนดีทีมเพื่อนรักทีมเพื่อนร้ายทีมครอบครัวยามศึกร่วมรบยามสงบตีกันเองเออเออนั่นครอบครัวพระเอกเขานะฮะเอาก็เลือกกันได้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมให้ตัวแทนละกันขอสักสี่ท่านในการฝากภาพยนตร์เรื่องนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้ถ่ายทำจบพร้อมออกฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอนะพี่พงษ์นะผู้กำกับของเราน้องพีทน้องจูเน่แล้วปิดท้ายด้วยสกายแล้วกันครับพี่พงษ์เชิญครับ
อ่า
อะคำถามขอ
ฝาก
ฝาก
คำถาม
ฝากค่ะฝากหนังอันนี้ฝาก
ฝากครับฝาก ฝากครับพี่ฝาก
ฝากฝาก
ครับยังไงก็อยากให้มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะด้วยกันนะครับ
ครับ
ตั้งใจทำกันมากจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องแรกของแบบว่าพวกเราหลายๆคน ไม่นับนายพัชระ ครับคือผมไม่รู้จะฝากอะไรแล้วผม ตั้งใจกันมากจริงๆครับพวกเราก็อย่าลืมมาดูนะครับ OMG Oh My Girl รักจังหวะผิดจังหวะครับ
ครับอ่านะฮะปรบมือหน่อยนะครับนะฮะวันนี้ถ้าเกิดถ่ายรูปกันอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับ OMGรักจังวะผิดจังหวะนะครับอ่ะต่อมาครับ พีทครับ
ก็อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับในฐานะคนเล่นแล้วกันครับตั้งแต่อ่านบทผม ชอบมากๆแล้วตอนถ่ายทำ มันก็ มี moment ที่เรา มันเหนือกว่าบทไปอีกมันดีกว่าบทอะไรเงี้ยครับเราก็เลยอยากจะฝากให้คนดูทุกคนได้เข้าไป enjoy moment แบบที่พวกเราเจอนะครับผมก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
ครับนะฮะปรบมือหน่อยครับ อ่ะจูเน่ครับ
ค่ะก็ ขอฝากด้วยนะคะ OMG Oh My Girl รักจังหวะผิดจังหวะค่ะ ก็อย่างที่พี่พงศ์บอกว่าเป็นหนังเรื่องแรกของพวกเราหลาย ๆ คนและทีมงานด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก ๆ แล้วก็เน่ในฐานะคนดูที่เป็นแฟนคลับของ จี ดี เอช อยู่แล้ว เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เรารอคอยค่ะ อยากให้ทุกคนเข้าไปดูในโรงพร้อมกันเยอะๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมปิดท้ายครับสกายครับ
ครับผมก็ OMG Oh My Girl นะครับรักจังหวะผิดจังหวะนะครับ ก็หลังจากที่ได้เล่นไปนะครับ อ่าหลังจากกลั่นกรองผ่านความรู้สึกนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถ relate ได้ครับในเรื่องของจังหวะชีวิต ไม่ใช่แค่จังหวะความรักของ part อ่าคนรักนะครับ ก็มีทั้ง part เพื่อน part ครอบครัวด้วยใช่ครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่า เป็นหนัง romantic comedy ที่ น่าติดตามสำหรับผมครับ
ครับ
ผมก็ขอฝากทุกคนนะครับพรุ่งนี้เข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ ฝากด้วยครับ
ครับ ขอบคุณมากๆครับปรบมือนะให้กับสกายด้วยนะครับแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านช่วงเวลาของรั้วมหาวิทยาลัยและภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้คุณจึ๊กในทุกๆ moment อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะฮะความรักหรือว่าการเรียนนะครับอ่ะวันนี้เราฉลองกันหน่อยเดี๋ยวให้น้องๆมาบูมหน่อยครับขอเชิญน้องๆทีมบูมเลยครับ เฮ้ ปรบมือกันเลยแล้วขอบคุณน้องๆทีมบูมนะครับและขอบคุณนะครับทั้งผู้กำกับและทีมนักแสดงทุกท่านเลยนะครับ